ก็คือไม่ได้แต่ทุกสิ่งที่ผิดพลาดไปก็ขอโทษนะ ก็พาไปถึง คนทั้งประเทศด้วยเนาะ วันนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ก็อยู่ในระดับที่ยังต้องให้ความระวัง มากอยู่ในจังหวัดระยองนะแต่เราเคยแก้ไปทีแล้วใช่ไหมพอแล้วเพราะที่เราพาเคสหมดแล้ว นะแล้วเรื่องการที่กรณีที่มีบ่อนที่ต่างๆที่มารับ ก็จะต้องดำเนินการอย่างเข้มงวดเด็ดขาดเมื่อวานก็ได้สาม
ค่ะ ขีดความสามารถเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นพระราชทานมาวันแรก จากเดิม 300 เพิ่มเป็น 500 ค่ะนะคะ แล้วก็จะขอประมาณที่หน่วยเรียกว่าเมืองไทยค่ะนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราเปิดบริการเป็นวันที่ 3 ค่ะนะคะ ในส่วนของการให้บริการนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เช้า 8 โมงนะคะ แล้วก็ 8 โมงเนี่ยเราแจกบัตรคิว
ประชาชนก็เครียดนะมันก็ต้องอดทนนะมันเป็นอย่างนี้ทั้งโลกอ่ะวันนี้โรคเพิ่มขึ้นมากมหาศาลในรอบบ้านเราก็มากวันเป็นพันๆเป็นหมื่นๆนะ ของเราก็เป็น50 60 100คนอะไรเงี้ยก็อยู่มาตรฐานที่รับได้นั่นคือสิ่งที่ต้องสร้างความใจมั่นใจให้พวกเรานะจ๊ะ อยู่ที่วินัยของเราทุกคนสังเกตอาการตัวเอง ใช่ไหมจะรู้ได้ไหมว่าจะเป็นโควิดได้ยังไง ไม่ได้กลิ่น ไม่ได้รสอาหารใช่ไหม มีน้ำมูกน้ำลายแล้วก็ว่าไปเขาบอกมาหลายครั้งแล้วสองอย่างหนึ่ง ใส่หน้ากากตลอดเวลาเวลาออก ที่ไหนก็ตามสองอะไร social distancing ระยะห่างเข้าใจไหมไม่มันกระจายเข้าหากันเพราะฉะนั้นใครที่ชอบไปมั่วสุมชอบไปที่ โคจรเนี่ยเข้าใจใช่ไหมโคจร ที่ไม่ควรจะไปเข้าใจป่ะ4 วันถ้าเราสงสัยตัวเองก็อยู่บ้านนั่นแหละนะมีปัญหาก็ไปหาหมอหาแพทย์นะใช่ไหม โอเคไหมจ๊ะแต่ถ้าเราตรวจวันนี้ อะไรเรียบร้อยแล้ว ผลออกแล้วก็พอผลออกไม่มีอะไรไปต่อเนี่ย มันไม่ได้เข้าใจไหมอย่างน้อย14 วันนะจ๊ะนะทุกคนนะจ๊ะ